สนับสนุนโดยสมุนไพรภูมิพฤกษาสวยสุขภาพดีมีความสุข ดิไอคอนแตกต่างอย่างเหนือระดับกับหมู่บ้านดิไอคอน
ถึงขั้นปิดร้านแล้วมา วินมอไซค์ของไอ้แจ๊บเลยเนี่ยเป็นห่วงมันขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ก็อยากจะรู้ไอ้ของขลังของเจ๊หงเนี่ยจะใช้ได้ผลคุ้มค่ากับการจ่ายเงินหรือเปล่า
ไอ้แจ๊บ โอ้ยไปทำอะไรมาวะเนี่ยฮะ ไม่มีแผลเพิ่มขึ้นอีกอะ
จะทำอะไรล่ะก็ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ โอ้โหขับอยู่ดีๆล้มเฉยเลยสวยจริงๆเลยว่ะไอ้การ
ถ้าเป็นเยอะขนาดนี้ก็กลับไปพักที่บ้านเถอะ
พักก็ไม่ได้นี่ถ้าพักมันก็เสียรายได้ก็เลยต้องอดทน
ไอ้แจ๊บแกทำไมไม่แขวนเจ้าพ่อเอาเวตาม
เอาเวนเจอร์
น่ะของเจ๊หงล่ะ
โอ้โหเจ๊หงก็ปัญญาอ่อนเอาเจ้าพ่ออะไรมาให้ผมห้อยก็ไม่รู้พอผมได้มานะผมก็ทิ้งถังขยะตรงป้ายรถเมล์เราเนี่ยแหละ
นี่ ถ้าไม่เชื่อก็เอากลับคืนมา จะไล่เอาไปให้คงที่เขาเห็นคงค่า อาอม
ก่อนสิแม่
ให้เอามาเลย
พี่แจ๊บ
ทำไมอีกอะ
ของเธอมันศักดิ์สิทธิ์มากนะลองดูสักวันก็ได้ถ้าไม่ work ค่อยเอามาคืน
เบื่อจริงๆเกิดเป็นคนหล่อเนี่ย
คุยอะไรกัน
เปล่าค่ะแม่แค่บอกว่าของเราใช้ได้ค่ะ
แล้วไปอย่าให้รู้ว่าจีบกันนะ
ไอ้นี่แจ๊บ
โอ๊ย ตัวเบาเลยไอ้การ
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วใส่ใส่ไปเถอะนะจะได้รู้ว่าใช้ได้ไม่ได้ไง
ใช่ใช่ลองเลย
เออเอาเอาลองดูเผื่อชีวิตจะดีขึ้น
นั่งแหละถูกต้องแล้วแผ่แผ่ไว้
แผ่แผ่ไว้
แผ่ให้สามองค์เห็นเลย
เฮ้ยพี่แจ๊บ ไปสุขุมวิทด่วนพี่ผมมีนัดเดี๋ยวมันจะไม่ทัน
เฮ้ยขึ้นรถเลย
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ช่วงนี้พี่ดวงสวยนี่หว่า ไปแล้วเดี๋ยวผมสวยไปด้วย
เฮ้ยไอ้ต้อง
เขามีของแก้ชงแล้วรับรองว่าลือนี่นะปลอดภัยตลอดเส้นทาง
เอาเอาเอาเชียร์ไงขนาดนี้ไปก็ไป
ไปช่วยกัน
ไปไปค่อยๆขับนะเว้ย
ขับได้ไหมเนี่ย
ได้ดิ
ไม่พาไปชนนะ
จะเลือกองค์ไหนคุ้มครองก่อน
รถจะมันหมดไปเนี่ยไปค่อยๆไปค่อยๆไป
อย่างเงี้ยเขายอมเสียเงินหน่อย
ว่าบอกแล้วว่าของว่าของจริง
เฮ้ย
พี่แจ๊ค
ชนซะแล้วโอ้ รถดูดท่วม
ทั้งเจ็บทั้งเหม็นเลยอ่ะพี่แจ๊ค
ผมว่าไปดูดีกว่าไหมไปไป
เร็วๆเข้าครับ
ใจแล้ว สงสัยเจ้าพ่อจะทะเลาะกันเองว่ะ กลับบ้างดีกว่าเดี๋ยวสวย
ทำไมรถติดนี้เนี่ย
เฮ้ยรถติดน่าดูเลย ตำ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 แต่อ่ะอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอ นี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแม่ไปทำกับข้าวแป๊บเดียวเดี๋ยวเสร็จ
เดี๋ยวแม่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 เดี๋ยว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 
อะไร
ไอ้เครื่องเสียงของพ่อที่อยู่ตรงนี้มันหายไปไหนอะแม่
อ๋อ เดี๋ยวแม่บอกพ่อแล้วพ่อจะดีใจ
ดีใจเรื่องอะไร
อ้าวก็แม่ขายไปแล้ว
ฮะ
นี่แม่ขายไปตั้งสองพันได้กำไรสี่ร้อยแน่ แหมถึงกับน้ำตาแตกยัง ดีใจใช่ไหมเนี่ย
ดีใจอะไรแม่พ่อเสียใจ
ขายของได้กำไรเสียใจทำไม
แม่คือไอ้เครื่องเสียงอันนั้นมันไม่ได้ราคาพันหกแม่มันราคาหกหมื่น
ฮะ หกหมื่น คุณจะบ้าเหรอเนี่ยฮะซื้ออะไรมาได้ตั้งหกหมื่นเนี่ยฮะไม่เสียดายเงินหรือหรือไงแล้วทำไมถึงไม่บอก
ก็ไม่กล้าบอกแม่กลัวแม่ว่าไง
ไอ้อย่างนี้จะว่า เวรกรรมอุตส่าห์ดีใจนึกว่าได้กำไรสี่ร้อยที่แท้ขาดทุนไปตั้งครึ่งแสนกว่าด้วยโอ้โห พ่อบ้า
พ่อขอโทษต่อไปพ่อจะไม่โกหกแม่อีกแล้วอ่ะ
จริงเลยสมน้ำหน้า
โอ๊ยแม่แม่มานั่งก่อนมานั่ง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 
นั่งก่อน
ว่าแต่
แล้วแม่
ขายให้ใครเนี่ยแม่
ขายให้โต้ง
งั้นก็ไม่มีปัญหาเราก็สามารถซื้อคืนได้ โต้งไอ้โต้ง
ใช่ ใช่แม่ก็ว่างั้นแต่ว่าต้องไปตามหานะไม่รู้มันไปถ่ายหนังอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรยังไง
อ้าว ใครล่ะ
ใคร
โต้งครับ
เฮ้ยโต้งเฮ้ย
ครับ
เข้ามาโต้งเข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
แหมไอ้โต้งเอ้ยนี่นะกำลังอยากจะเจอตัวเองพอดีเลย
ไอ้เครื่องเสียงที่ขายไปอะนะคือมันเป็นของรักของหวงของน้าชาตรีเขาก็เลยจะขอซื้อคืนน่ะนะโต้งนะเดี๋ยวจะให้มากกว่า สองพัน นะให้กำไรด้วยอะ
อ๋อเหรอครับผมไม่เอากำไรแล้วครับแต่ว่า
แต่อะไรอะ
เมื่อกี้ ผมเผาฉากกระท่อมครับคือกระท่อมไหม้ไปกับเครื่องเสียงแล้วครับ
ฮะ
ฮะ
ที่ผมมาคือว่าผมจะมาขอซื้อเครื่องเสียงเครื่องใหม่ครับไปเข้าฉากครับ
เองเอาเครื่องเสียงเนี่ยไปถ่ายหนัง
ครับ
แล้วก็เผากระท่อม
ครับ
แล้วเครื่องเสียงนี่มันก็ไหม้ไปพร้อมกับกระท่อม
ใช่ครับ
ไอ้โจ้ จะเป็นลม
เฮ้ยพอพอพอ
ตายตายตาย
โอ้ยตายแล้ว แค่นี้ถึงกับเป็นลมเลยเนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจหรอกจ้ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนชอบโกหกเมียมันก็ต้องได้รับผลกรรมแบบนี้แหละสมน้ำหน้า หกหมื่น
แม่
หกหมื่น
แม่เฮ้ย
โอ้ยพ่อแม่แม่ชักพ่อแม่ชัก
กระตุ้นแม่ดิกระตุ้นแม่
ต้องต้องต้องหัวใจไหมเนี่ยแม่ แม่
ไปไอ้โต้มึงออกไปจากบ้านกูเลยออกไป มันเป็นอะไรของมันไว้วันนี้
มีความรักแน่ๆถ้าแบบนี้
ลองเปลี่ยนดูบ้างสิ ลองแล้วอะที่รู้ว่าโลกอะมันเปลี่ยน
ผมว่าผมอยู่โลกเดิมของผมดีกว่านะครับพี่นะ
พ่อลงไปอีกแล้ว
เอานี่ดูปึ๊บ
ฮึด
สาธุขอให้วันนี้ได้เจอผู้หญิงบ้างเถอะ
ผีควายทะเล
ไอ้บ้า